ให้เป็นกฎหมาย ของประเทศในเรื่องควบคุม ควบคุมกิจกรรมนะให้เข้มงวดขึ้น
กิจกรรมที่จะมีผลต่อพื้นที่ชุ่มน้ำ
ครับครับที่ที่ว่ายังไม่มีการเคารพในเรื่องของการทำ อี ไอ เอ อะไรต่างๆก็คงคงจะต้องให้มีกฎหมายที่มีผลปฏิบัติอย่าง
ค่ะ
อย่างเด็ดขาดนะครับแล้วก็เป็นกฎหมายจริงๆเพราะปัจจุบันนี้มันเป็นแค่มติ
ค่ะ เป็นมติอ๋อ
มติคณะรัฐมนตรีซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นมติบริหารที่จริงมันก็เป็นกฎหมายแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้บางหน่วยงานเขาก็ถือโอกาสทำไปก่อนไปขอทีหลังแต่พอเอาจริงๆก็ไม่ได้ทำ
อืม ค่ะ อืม
นะ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเรื่องของการที่จะต้องปรับปรุงหน่วยงาน ท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยให้มีขีดความสามารถในการบริหารจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยนะครับเพราะเพราะว่าพื้นที่ชุ่มน้ำส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ภายใต้องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเช่นอบต.นะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันภายในอบต.เองเนี่ยไม่มี
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่มีหน่วยงานหรือ
อืม
องค์กรที่ขึ้นมาทำหน้าที่ดูแลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเนี่ยอย่างอย่างเพียงพอ
อืม
ต้องต้องปรับปรุงหน่วยงานพวกนี้นะครับ
อืมค่ะ
อันที่สามเนี่ยก็คือ ในเรื่องการปรับปรุงที่ควรจะต้องทำนะแล้วก็ให้มีความต่อเนื่องก็คือการให้การศึกษา
อืม
นะครับแก่เยาวชนหรือ
ค่ะ
ชุมชนนะครับถึงการ
ค่ะ
ใช้ประโยชน์ ในพื้นที่ให้ ให้มีความยั่งยืนนะด้วยด้วยวิธีการที่ฉลาดนะ
อืม ค่ะ
ให้มีความรู้เรื่องพื้นฐานทางด้านนิเวศวิทยาสำคัญมาก
ค่ะ
นะครับ